ผาน้ำย้อย
เพื่อไปสร้าง
ผาน้ำย้อยหนักหนาสาหัสนาไว้ใครอยากไป ใครก็อยากอยู่วัดป่ากุงนะสมัยนั้น อยู่กับหลวงปู่
แล้วมันลำบากวัดผาน้ำย้อยมันลำบากมาก
ต้องไปสร้างไง
อ๋อ
สร้างเจดีย์มหามงคลอะไรเงี้ยมันต้องไปงานก่อสร้างล้วนๆเลยนะ
มีหลวงตายกมือคนแรก เขาเลยหาหน่วยกล้าตายว่างั้น ตายกมือ พอยกมือเพื่อนพิสุก็ยกตามไป11 รูป
11ลูก 11ลูก
พระบทใหม่ <laughs> บวชด้วยกัน45รูป
ใจเด็ดมาก
ภาษานั้น แล้วหลวงตาเลยเป็น บทสุดท้ายเขาบทสุดท้ายเขาถือว่าพรรษาน้อยกว่าเขา
น้อยที่สุด
ก็ขึ้นไป อยู่ผาน้ำย้อยตอนนั้นอาจารย์มณีธรรมรังสีเป็นเจ้าวาดผาน้ำย้อย ปีนั้นน่ะเขาเรียกผาน้ำย้อยเกม
ทำไมครับหลวงตา
ตีกัน
นึกว่ามีแข่งกีฬาอะไร ผาน้ำย้อยเกม
ตีกัน
ตีกัน
พระนี่แหละตีกัน
โอ้สนุกแฮะ
สนุกมาก และเราก็เป็นพี่ใหญ่
บวช2 วัน3 วัน
ใช่พี่ใหญ่เลย แต่เรากับลงเจ้าอาวาสคืออาจารย์มณี ที่
ประมาณ ผมมัน
หลวงพ่ออินก็จำพรรษาแรกด้วยกันปัจจุบัน แต่ไม่เคยคุยกัน
อืมมันงี้เอง
เราก็เป็นคนกลัวผี แล้วทีนี้เราไม่มีนาฬิกาปลุก
อืม
คือถ้าตื่นไม่ทันตีสองไม่ได้กินข้าวกฎกติกาของวัดป่ากุง เราเลย ตื่นไม่ทันไม่มีนาฬิกาปลุกกับเขา เราเลยไม่ได้กินข้าวครั้งแรกที่เราอดข้าว มึงลองคิดดู
ทรมานอย่างสะใจ
กูเดินมาทันเลย
ทรมานอย่างสะใจ
ครั้งแรกที่ไม่ได้กินข้าววันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ไม่ได้ตั้งใจอดด้วย ทีเนี้ย มันก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้น
อืม
เราไปขอกาแฟก็ไม่มีสมัยนั้นไม่มีอย่างนี้หรอก น้ำปนงปนาอย่าไปฝันถึง
อืมอืม
ทีนี้ก็มีพระที่บวชใหม่ที่ท่านมีคือครูบาทวรัตน์กับครูบาวาสนา
ครับ
ท่านมีกาแฟ เราก็หิวข้าวจนสั่น ครั้งแรกที่อดข้าวไม่ได้ตั้งใจอดเลย คือตื่นไม่ทันตีสอง ต้องตื่นตีสองอ่ะเนาะ
โอ้โห
แล้วเพื่อนเขามีนาฬิกาปลุกเราไม่มีไง
อ๋อ อดข้าวเลย
ไม่ตั้งใจอดอดหิว
เออ
พอบ่ายๆมาประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นเนี่ยเราก็เลยไปหามันไกลเนาะเดินกันเป็นเกือบกิโลว่าจะไปหา ครูบาทวรัตน์
เพราะมีกาแฟ
มีกาแฟท่านบวชนานก็มีไง
อืมอืม
ฮะ ทีนี้เรื่องมันก็เลยเกิดที่ว่า ครูบาทวรัตน์บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำมาม่าสูตรวัดป่ากุ้งวัด อ้าว อะไรว่ามาม่าสูตรวัดป่ากุ้ง
มีมาม่าด้วย สำหรับปากกุ้ง
เราก็บวชใหม่เนาะ บวชได้ไม่ถึง10 วันหรือ10 กว่าวันนี่แหละ
เอาเลยล่ะ
เฮ้ยอะไรว่ามาม่าสูตรวัดป่ากุ้ง
สุดวัดปากกุ้ง
มันกินได้หรือกลางคืนนะ ทีนี้ แกก็จัดการแล้ว แล้วทีนี้ต้องใส่ไข่ด้วย
วัดปากกุ้ง
ไม่มีทีนี้ไปหาไก่ป่ามันกำลังฟักไข่อยู่ สูตรวัดป่ากุ้งมันต้มใส่ไข่ด้วยมาม่า มา
ไข่ไก่ป่าด้วย
เราไปขอกินกาแฟไง
แต่ได้มาม่าแทน
ท่าน <laughs> แล้วท่านก็เป็นคนบวชก่อนเนาะ บวชนานหลายหลายพรรษาแล้ว
อืม
ชวนอะไรกันตลอด เราก็ทีนี้เราก็ขอกินกาแฟท่านก็จะต้มมาม่าให้กิน ไข่ปลาด้วยไข่ไก่ปลา
ไข่ไก่ป่า
ที่มันฟัก โอ้ยปูคืออย่างนี้เรียนสิวะ มาพอดีเราก็กินกาแฟแล้วทีนี้ มาม่าก็ เราก็เลยว่า ผมไม่กิน ครับผมกินกาแฟแล้วผมจะขอกลับ
อืม
นะก็เลยเดินกลับเราไม่กินกับเขา
อ๋อสรุปไม่กินมาม่า
ไม่กิน ทีนี้เขาก็เหลืออยู่2 องค์ วาสนากับทวรัตน์ตอนนั้นนะครูบา เขาบวชก่อนเขาหลายพรรษาแล้ว
ครับ
เขาก็คงซัดมาม่ากันบ้างเราเลยหนีก่อน <laughs> แล้วยังไงไม่รู้ เป็นตายยังไงผมก็ไม่กินไง ตอนนั้นห้าว คือเราเป๊ะในวินัย เป๊ะมาก ทีนี้ไอ้ เขาก็กิน คงกินกันแหละ ทีนี้วาสนาเป็นพระบวชใหม่ครูบาวาสนากลัวผีเขากินมาม่าแล้ว
กลัวผี
อยู่ในป่าเนาะก็กลัวเพราะจิตมาศีลไม่จิต ศีลไม่มีมันจะกลัว
อ๋อ ยังไม่หัดดาบ
ใช่ พอรู้ว่าตัวเอง มันจะกลัวเรารู้ วาสนาก็มาชวนเรา พาไป
ว่าง
ผมกินมาผมกลัวผมอยู่ไม่ได้เลยเราก็เลยว่า พอบอกเราก็ไม่มีปัญหาไม่มีความหมายก็เลยพาไปหาเจ้าอาวาส เรื่องก็เลยเกิดเรื่อง
ถึงเจ้าอาวาสเลย
ธรรมรัตน์นี่หาว่าครูบาวาสนาเนี่ย มาฟ้อง
ไปฟ้องไปฟ้อง
ทำวัดอยู่แล้วก็เลยกระทืบกันตอนกายานวาเจนวาจารมันกระทืบปึ้งใส่ ตีกันอยู่หน้า
กำลังขอขมากายเยนวาจาอยู่
แม่ชีเนี่ย40 กว่าเนาะทำวัดด้วยกันเนาะพระก็ประมาณ40กรีดเลยแม่ชีตีกัน อาจารย์คำใส เป็นพระพี่เลี้ยงประมาณ10 20 พรรษาหรืออะไรหยุดหรือไม่หยุดไง
ห้ามก็ไม่หยุดด้วย
ไม่หยุดทีนี้พอห้ามหลวงตาก็ อาจารย์คำใสท่านก็ผอมเหมือนหลวงปู่นี่แหละเราบอกอาจารย์ออกมา
ผมเอง
ผมเองมาทั้งสองคนมาต่อยกับกู
ภูน้ำย้อยเกม
ก็เลยก็เรียกผาน้ำย้อยเกมปีนะ
ผาน้ำย้อยเกม
มาแต่เขาก็ไม่กล้ากับเราไง
ผาน้ำย้อยเกม
กระทืบแหละไปฟ้อง เจ้าว่า
เรื่องชงมาม่า
จามณี สาเหตุมาจากเรา ไม่ได้กินข้าวเราตื่นไม่ทันตี 2ไม่ได้กินข้าว เนี่ยเราบอกไม่ใช่เราไม่กิน
อืม
เนี่ยเราก็เลยอธิบายให้ฟัง ทีนี้เขาก็เรียกมาคุยกัน มันก็ด่าเนี่ยพระอาจารย์มณีเจ้าวาด
อืม
หลวงพ่อน้อยก็ด่า สาเหตุมาจากอะไรเราก็ไปจับเส้นท่านเนาะ
อืม
เราเป็นคนกลัวผี จับเส้น ยันแจ้งก็ได้ใครอยากจับมาอย่างเงี้ยเราอยากมีเพื่อนไงเราไม่กล้าอยู่คนเดียวนะ เราก็ไปจับเส้นครูบาอาจารย์ ทีนี้ครูบาอาจารย์ก็เลยถามว่าเป็นเพราะเหตุอะไรเราบอกผมตื่นไม่ทันผมไม่ได้กินข้าว ก็เลยเล่าให้ความจริงให้ฟัง นะ ทีนี้เรื่องมันก็เกิดขึ้น มันตีกันบ่อย
มาม่าถุงเดียว
มันไม่ถุงเดียวหลายถุงตัว ใส่ไข่ไก่ป่าไง
ไก่ไข่ไก่ปลา
สูตรวัดปทุม
สูตรวัดพระกุ เวรกรรม
ทีนี้เขาก็ไล่หนี ทั้งสอง
สององค์เลยเหรอ
ใช่ ทีนี้ก็เหลือเราทีนี้อาจารย์มณีก็เลยเอานาฬิกาปลุกให้เรา บอกผมไม่มีนาฬิกาปลุก เราก็อยู่กับเพื่อนทีนี้ พระวัดนั้นจะ สู้เราไม่ได้ เราท้าต่อยหมดเลย ผาน้อย
ย้อยเกม
จริงเขาเรียกผาน้ำย้อยเกมปี
<laughs>
ยิงท้าต่อยมันเลย
เป็นไฟเทนมากเลยวัดเนี่ย
มีชื่อเพราะว่าพระบวชใหม่ไม่รู้อะไรไงเราก็ถือแต่วินัยถ้าใครผิดวินัยเราก็จะ
อ๋อตามวินัยเลย
ซัดเลย มึงบวชมาทำหาอะไรวะอะไรมาเนี่ย
อ๋อแต่ว่าตามกฎใช่ไหมครับหลวงตาก็ยึดกฎเป็นหลัก
เราไปยึดเอาวินัยมาก
อืมอืมอืม
ทีนี้อาจารย์มณีก็ด่าเราสิมึงบวชมาแค่ใครตัวเองไงแล้วคนอื่นยังไง ฮะ
อืม
ใครบอกใครสอนมึง ยันเลยนะอาจารย์มณี แต่เรากับ มึงดีคนเดียวไปอยู่คนเดียวมันทำชี้ เราก็เป็นคนที่มานะเยอะทิฏฐิมานะ ยันยังไงเราก็ไม่โกรธอาจารย์ตรงนี้แปลกไหม
อ๋อ
หลวงพ่อน้อยเราเรียกหลวงพ่อน้อย
ยังไงก็ไม่โกรธ
เราก็เลย ท่านชี้ไปตรงไหนไปตรงนั้นเลยทีเนี้ย
เชื่อเชื่อครูบาอาจารย์ แต่โกรธแต่โกรธ
อะไรเงี้ย ขึ้นไปบนเขาเลย แล้วไปอยู่ถ้ำหนึ่ง เราก็บอกเพื่อนเนาะ
ครับ
บอกว่า ถ้าได้ยินถ้าผ่านไปถ้ำตรงนั้นนะถ้าได้กลิ่นเหม็นไปดูหน่อยนะ
อ๋อกะว่าตาย
เราจะลงไม่ลงมาฉันข้าว เราขึ้นไปอยู่คนเดียว ครับ ไม่ลงมา
อืม
อดเอาคำ2 วัน 3 วันอะไรเงี้ย
3 วันเลยเหรอ
ทีนี้เพื่อนเป็นห่วงมั้ง ก็เลย ขึ้นไปเยี่ยมที่ถ้ำ2 คนอาจารย์สุเทพกับหลวงพ่อไพบูลย์
อืม
แล้วถือกล้วยหอมไปโอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย มึงรู้กูอดข้าวมาแล้ว <laughs> เห็นกล้วยหอมที่ถือไป <laughs> พระพวกนี้ก็จังไรมา
เป็นห่วง
อ้าว เป็นยังไงท่าน
อืม
เราก็บอกโอ้ยดีครับ ตอนนั้นใจมันลง พอใจมันลงแล้วมันอยากกราบลงมาแต่แม้กระทั่งเนรน่ะนะพอจิตมันลงแล้ว
อืมอืม
พอดีเพื่อน2 คน เอากล้วยถือกล้วยหอมขึ้นไปด้วย เราก็ไม่ได้กินข้าวมาเลย <laughs> เห็นกล้วยหอมอยากกินทั้งเปลือกตอนนั้น
กินทั้งเปลือกเลย
เห็นมือเพื่อนไม่ได้คิดว่ากล้วย
<laughs> จะกิน
ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเอากล้วยหอมมาฝากนะพอฉันเสร็จเขาขึ้นไปเนาะประมาณ3 โมง
ครับ
ดูมันฉลาดขนาดไหนมันบอกว่าเพื่อนอุตส่าห์ซื้อขึ้นมาไม่กินก็จะเสียน้ำใจ มันอยากกิน <laughs> มันก็เลยซัดกล้วยหอมใบๆลูกนี้ก็ถือขึ้นไปให้ โอ้ยอย่างเงี้ยภาวนาดีมากเลยทีเนี้ย
อืม
นะ พอออกพรรษา ใจมันลงนะ
มันเกิดจากอะไรในตอนนั้นนะครับหลวงตาใจมันลงได้ยังไง
คือเราบวชมามันติดฆราวาสมามาก
อืม
เรา พอเราว่าวินัยปุ๊บเนี้ยถ้าคนผิดเราก็จะไปว่าเขา
เพ่งโทษเลยว่าไม่ถูก้
โอ ยคนทำผิดนี่เราเป็นคน
ถูกคนเดียว
เหมือนกับเราเป็นคนทำผิดเองอะ
อืม
เรานี่มันโคตรโง่เลยนะ เห็นเขาตัดกิ่งไม้กิ่งหนึ่งเนี่ย3 เดือนน่ะ
อยู่ในใจเรา
ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนตัดมันคนตัดเขานอนเฉยอยู่เราไม่ได้ตัดเราก็ผิดวินัยอยู่3 เดือน <laughs> โคตรโง่เลย <laughs> เราร้องไห้สิเห็นความโง่ของตัวเองไง
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันย้อนสอนกลับมาหมดอ่ะธรรมะ
เข้าไปเห็นข้างใน
ทีนี้การเลือกถึงครูบาอาจารย์ หลวงพ่ออินก็อยู่ตรงนั้น เราไม่คุยเราไม่ฟังหลวงพ่ออินเลย ทั้งที่หลวงพ่ออินเนี่ย เป็นอาจารย์ของ
อาจารย์มณีหลวงปู่มณี
อาจารย์มณี แต่เรากลับไม่ลงหลวงพ่ออิน เรากลับลงอาจารย์มณีทั้งที่ท่านยันหัวยันอะไรเรา แต่ไม่ได้ว่าไม่ชอบนะแต่ไม่ได้ว่าเกลียดท่านนะแต่ไม่ชอบแบบ ไม่ใช่ว่า อย่าลืมว่านับถือกับมา
ใจมันไม่ลง ครับ
ท่านก็ดีของท่านอยู่ แต่ไอ้ความไม่ชอบเราเนี่ยมันเป็น
อืม
นะ <laughs> หมูบนติดกระเจ๊ก <laughs>